แม้แต่พระบิดาก็เหมือนกัน หลงมัน จนเรียกว่าแม่วันลาทุกคำไป ฟังว่าก็เหมือนเอาทุกข์เข้ามาถมจึงบอกว่า เวลาเนี้ย แม่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือเกิน ยากที่จะแก้ไขได้ ให้พอมีสาร ไปถึงพระบิดาพระมารดาของเจ้า เพื่อท่านจะมีมดมีหมอใดมาแก้ไขบ้าง ช่วยแม่คราวนี้ ไม่อย่างนั้นแม่เห็นที่จะแย่แน่ หัสชัย ก็จึงให้อาลักษ์ร่างสาร แล้วก็ใส่กลักทอง ให้มาใช้ รีบเดินทางไปยังกรุงกาลเวกทันที ทางฝ่ายกรุงลมจักร ท้าวทศวงศ์ กับพระมเหสี รวมทั้งเกศลาและอรุณรัศมี ต่างก็เฝ้าคอยศรีสุวรรณ ไม่เห็นมาก็ เศร้าสร้อยเราห้อยหาไปตามๆกัน ไปกันตั้งแต่ปีขาน จนถึงปีละกาแล้ว ก็ยากแค้นแสนเข็ญชะไหน อะไรก็ไม่รู้เลย ให้หมอดู ดูอยู่บ่อยๆ ไม่ต่ำกว่า100 หน ก็ทั้งบนบาน เทวา อารักษ์ กันให้กลุ้มไปหมด ฝ่ายบรรดาเมียนายไพร่ที่ไปทัพด้วยกัน ก็เช่นเดียวกัน คอยชะเง้อมอง ก็ไม่เห็นมากันทักที ที่หญิง ดีมีศักดิ์รู้รักผัว ก็ซ่อนตัว มิให้ชายทั้งหลายเห็น ถึง ยามนอน หมอนผู้ กระดูกเอ็น น้ำตากระเด็นดังหนึ่ง กายจะวาง ที่ เช่นชั่ว ผัวต้องไปกองทัพ พอผัวรับ แล้วก็เต้น ออกเล่นผาง ที่กินลึก ฝึกลูกเลี้ยงไว้เคียงข้าง ถึงผัวล้าง3 ปีไม่มีชู้ ท่านผู้หญิง ลิงเรือ ที่เหลือโศก กลายเป็นโรคเรอหาว ลมเผาหู ให้เบานวดปวดกระดูก ถูกเส้นครู กลายเป็นงู พันกันประชันโลง ที่ผัวไปหลายปีจึงมีท้อง เหลือจะป้องปิดกันเหมือนควันขโมง บ้างก็คิดหึงผัวกลัวจะโกง ไป ลงโรงเรือนใหม่เหมือนไฟรุม ด้วย เมียผัวทั่วโลก ที่โศกถึง เปรียบเหมือนหนึ่งเรือร้างค้างมรสุม ถึงตัวไปใจอยู่ เป็นคู่คุม ทั้งแก่หนุ่ม นึกเห็นเป็นเช่นกัน พอรู้ข่าวว่ามีสารมาถึง ก็ อึกกระทึกถามกันให้ทั่วไปหมด ท้าวทศวงศ์ พร้อมพระวงศาคณาญาติ ก็มาพร้อมเพรียงกัน พออ่านข่าว รู้เรื่องราวหมดว่าเวลานี้ ศรีสุวรรณ ไปหลงนางลำพาสลี เจ้าป่าดงตาล พระนางเกศลานั้น ไม่เคยรู้จักคำว่าหึง กับตะลึงแล้วก็บอกว่า โถพระพี่ ชนะศึกแล้วก็ไปเสียพระองค์ น่าสงสารเหลือเกิน อีนางฝรั่ง มัน ยังจะรู้จัก อยู่งาน ใช้ให้สำราญหรือว่าลำบากพระองค์อย่างไรหนอ โถเจ้าพระคุณทูลกระหม่อมของเมีย ต้องยอมถอยยศถอยศักดิ์ เพราะผีแท้ๆจะมัวหมอง มอมแมมรูปร่างจะเป็นยังไงสักเพียงไหน โถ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  ว่าแล้ว แก้วเกศลา ก็กันแสงสงสารผัว พระแม่เจ้านั้นขี้หึงยิ่งกว่าลูกอีก เห็นพระธิดาร้องไห้ ก็ ไปสงสารผัวงั้นก็ตัดว่า ชาชา เขาทิ้งผัวเราไป แทนที่จะด่ามันกลับมานั่งร้องไห้ มานั่งซบเซาทำไม ด่ามันเข้าไปสิลูก อีฝรั่งลังกา ชาติหน้าด้าน มันพัวพันกับลูกเขา ไม่ต้องกลัวหรอกลูก สินสมุทรมันเหมือนลูกของเราเหมือนกัน แม่มาลี หล่อนไปแล้ว เจ้าก็จะต้องพาลูกของแม่ไปด้วย ไป เอามันให้ยับไปเลยทีเดียว พระชลนี ตัดกับลูกแก้ว แล้วก็หันมาทางท้าวทศวงศ์สวามี อ้าวแล้วพระองค์ล่ะ ทรงคิดจะอย่างไรล่ะ ก็ว่ามาสิ ไอ้ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะคิดอย่างไร แต่ข้าจะพาลูกกับหลานไป จะได้ไปช่วยกันแก้ไข สำหรับท่านยายเนี่ย ขี้หึงอย่างนี้อย่าไปเลย ประเดี๋ยวไปอื้ออึงขายขี้หน้าเขาตาย เมื่อตอนสาวๆก็เหมือนกันเหลือกำลัง นึกจะหย่าซะตั้งหลายหนแล้ว <laughs> แม่เกศลา แม่อย่าไปเชื่อยายเฒ่านี่นะ เขาจะเบื่อเมื่อภายหลัง ถึงจะหยาบช้าด่าทอกันอย่างไรก็ค่อยๆ เมื่อหายคลั่งแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเองนั่นแหละ โอ้แม่เอ้ย อย่าทีเดียวนะลูก ผัวน่ะเหมือนแก้วตา ใครจะไปให้กันง่ายๆ ถ้าหากว่า มีผัวกลัวทะเลาะกันแล้วก็ไม่ต้องมีมัน สุดแต่จะให้อีทั้งปวงมันช่วงชิง ให้เรานั่งนิ่งเป็นไม้อย่างนั้นเลยท่านตา ท้าวทศวงศ์ทรงพระสวนแล้วก็บอกว่าท่านยายเอ้ย ก็จวนจะข้ามเต็มทีอยู่แล้วจะหึงไปถึงไหนกัน เอาเถอะ อย่าโวเวไปเลย เฮ้ยเสนา จัดแจงเตรียมทัพเว้ย พรุ่งนี้กูจะไปกรุงลังกา คืนนั้นทั้งคืน พระธิดาเกศลาไม่สบายพระทัยเลย คิดถึงพระสวามีศรีสุวรรณ คิดทีไรก็ สะอื้น อ้อนขึ้นมาโธ่ อีกสักเมื่อไหร่จะได้กลับมาพบน้อง นี่อีพวกฝรั่ง มันกักขังเอาไว้ อรุณรัศมีเรา ก็ไม่ผ่องใส เพราะสินสมุทร ก็ไปหลง อีผีฝรั่ง ดีละ ถ้าพบเมื่อไหร่จะด่าให้สาสมทีเดียว ทั้งแม่ทั้งลูก ก็เฝ้าแต่นอนพลิก ไม่ยอมหลับ กระสับกระส่าย จนกระทั่งรุ่งเช้า ก็จัดแจงแต่งองค์ ถึงเวลา เรือก็จะออกจากรมจักร มุ่งหน้าไป เกาะฝั่งเมืองลังกาทันที ขอกลับมากล่าวถึงเมืองกาละเวกบ้าง พอพระราชสารมาถึง ก็ทราบข่าวว่าสุสคร ไปหลงฝรั่งอยู่ลังกา ก็ร้อนพระทัยนัก ชัดชะ ความรู้เรื่องผู้หญิงเห็นไหม มันเล่นเอาหมอเข้าไปอีกคนหนึ่งแล้ว เรามองเห็นแต่ต้นมือ นุ่งหนังเสือไปไง ไอ้ของพันเนี้ย ยังหนุ่มสาวเข้าใกล้กันเหมือนเปลวไฟ ใกล้กับดิน ดินหู ไอ้เรื่องศึกรักมันยากที่จะสู้เหลือเกิน มาทรงพระดำริดังนั้นก็หันหน้าไปทางท่านโหราจารย์ ช่วยชำระ ชะตาสุสครให้ทีสิมันเป็นยังไง โหราจารย์ ลงเลขอักขระแล้วก็ทูลว่า ชะตาของพระโอรสเวลานี้ อังคารทับพระจันทร์พระจะเคราะห์ร้ายถึงอับอายขายหน้า แต่ผู้ทรง สมณธรรมจะเกื้อกูลให้รอดพ้นได้ ภายหลังจะเพิ่มพูน ยศ เดโชชัยพระเจ้าค่ะ หลังจากจะเพิ่มพูนนั่นก็จริงแต่ตอนนี้จะทำยังไง พระเจ้ากรุงกาลเวกทรงลำพึง และก็เสด็จกลับเข้าไปในวังใน บอกเรื่องให้พระมเหสีทรงทราบ พอทรงสดับเท่านั้นพระมเหสีแทบจะสิ้นชีวิต สุดเสียดายสุดสะครนัก อยู่ที่นี่สงบเสงี่ยมเจียมตัว ชัดชะ นี่อีฝรั่งมันช่างสั่งสอน ถ้าพระองค์ ไม่ช่วย ก็เห็นจะแย่ละคราวนี้ พระเจ้ากรุงกาลเวกทรงส่ายพระพักตร์ พี่จะไปเองมันก็ยากอยู่ เพราะพระอภัยเขาเองก็อยู่ในเมือง ทั้งที่พระนงรักก็อยู่ในค่าย พี่จะไปไหนก็เห็นทีมันจะไม่เหมาะ แต่ไอ้ครั้นจะไม่ไปมันก็ไม่ดี อันความซื่อสัตย์สุจริต ใครจะเห็น เกลือกจะเป็นรอย ร้าวในภายหลัง ใครจะมาช่วยก็ยังไม่เห็นเลย นาง จันทาวดี ก็ยังคงร่ำไห้ สุดสะครของแม่เอ๋ย คงจะคุ้มข้างอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ แม่หรือก็รักเจ้าอย่างกระเสาว่าคนทีเดียว คราวนี้ จะไปลิบลับไม่กลับหลังเธอแล้วกระมัง คิดไปคิดมาก็คิดไปถึง ท่านทิสาปาโมกโลกเชษได้ ท่านผู้นี้เป็นผู้วิเศษ อายุ100 กว่าปี จึงทูลพระสวามีว่า หม่อมฉันเห็นว่าถ้าจะให้ดี เชิญท่านอาจารย์ทิสาปาโมกโลกเชษไปช่วยด้วยเถิดเพคะ จริงนั่นแหละ พี่เพิ่งนึกออก ท่านเป็นครู สืบสุริยวงศ์พงกษัตริย์ แต่แผ่นดินพระปิ่นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวมาแล้ว จะให้ไปตามมาเหมือนคนทั้งปวงเห็นที่ไม่เหมาะ พี่จะต้องไปเองมันถึงจะชอบ วันนี้ก็เย็นมากแล้ว พรุ่งนี้จึงค่อยไป ฝ่ายสาวคนคิดถึงสุดสะคร แล้วก็ยิ่งแค้นในนางฝรั่งยิ่งนัก สะอื้นให้ ซบหน้าลงกับพระหัตถ์แล้วก็ทูลว่า พระบิดาไปคะ ลูกฟังแล้วสงสารพระเชษฐาเหลือเกิน ลูกจะขอ ทูลลา ไปเอาตัวพระเชษฐากลับมาให้พ้นจากอีผีฝรั่งเหล่านั้น สองพระองค์ทรงฟังก็สงสาร ไอ้คั้น จะมาให้ เสาวคนลูกสาวไปหรือมันก็ไม่เหมาะ จึงตรัสว่า ตามแต่ใจแม่เธอลูก พ่อไม่ห้ามหรอก เพราะว่าเจ้าจะไปไหนก็เคยไปด้วยกัน แต่สำหรับครั้งนี้ ที่พี่เขาไม่ให้ไป เพราะเขาเห็นว่าเป็นสาวเป็นนางแล้ว เจ้าจะไป พ่อก็ไม่ สบายใจนัก เพราะเจ้าเป็นหญิง พ่อจะวาน ท่านทิสาปาโมกโลกเชษไปด้วย จะได้ช่วยกัน ครั้นรุ่งเช้า พระเจ้ากาลเวก ก็ชวนพระมเหสี จันทาวดี กับลูกรัก เสด็จไปยังบ้านของท่านอาจารย์ทิสาปาโมกโลกเชษ อันอาจารย์ทิสาปาโมกโลกเชษนี้ ถึงจะแก่เฒ่าจนอายุต้อง100 กว่าปีแล้วก็ตาม แต่หูตายังดี หน้าอ่อน เว้นแต่ผมเท่านั้นที่ขาวไปทั้งศีรษะ สามกษัตริย์ มาถึงก็นมัสการอาจารย์เฒ่า แล้วก็เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นให้ฟังว่า ข้างบุตรีเนี่ยก็เฝ้าแต่ร้องไห้ จะไปตามพระเชษฐา ข้าพเจ้าก็ไม่เห็นใคร เห็นแต่พระอาจารย์เท่านั้น ถ้าหากว่าสบายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรก็ขอเชิญไปด้วยกับหลาน เพื่อจะได้แก้คุณไสย พวกผีมันเข้าสิงให้ได้ ท่านทิสาปาโมกสังเกตดูตามชะตาแล้ว เห็นทางที่จะได้ตัวกลับมา ก็จึงทูลว่า อันพระคุณของพระองค์ก็เปรียบประหนึ่งดังฉัตรกั้นเกศา ข้าพเจ้าได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้ก็เพราะพระองค์ ทรงทศพิธ ทั้งเสด็จมาหาข้าพเจ้าถึงบ้านถึงช่อง พระคุณอเนกอนันต์ประการข้าพเจ้าเองมีชีวิตจะตอบสนองเท่านั้น แต่ครั้งนี้ ฝรั่งมันหา ใช้ยาธรรมดาสามัญไม่ หากแต่มันใช้ผีเข้าสิงเลยทีเดียว มันลงลึกถึงกระดูก นี่ดีแต่เป็นบุญของพระนอ จึงไม่สิ้นชีวิต ในวังของลังกานั้น มันมีรังควานมาก ยากที่จะรักษา ถ้าแก้ไม่หาย หมอจะต้องตายไปด้วย แต่ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะขออาสาไปกับท่านยาย ซึ่งเป็นฝ่ายมารดาหญิง ว่าแล้วก็หันมาดูนางเสาวคน ดูเอี่ยมอ่องผ่องใส แต่เป็นไฝแฝง ที่พระโอษฐ์โกรธง่าย ดูราศี ก็เห็นทีชะตาตก จะต้องระหกระเหินไปจึงทูลว่า เห็นทีพระเคราะห์ จะร้ายทั้งพี่ทั้งน้อง ให้นิราชห่างเหินกันไป แต่ตอนปลายมือ จะกลับ ได้กันมาครอบครองสุริยวงศ์พงพันธ์ต่อไป พระเจ้ากาลเวกและพระมเหสีฟังว่า ก็ค่อยสบายพระทัยและจึงตรัสว่า เป็นพระคุณ นึกว่าสงสารแก่หลานทั้งสองเถอะ เย็นวันนี้ ขอเชิญท่านอาจารย์และท่านยาย ลงเรือไปด้วยกัน เมื่ออาจารย์ ลาอาจารย์ทิสาปาโมกกลับมาแล้ว พระธิดาก็จัดแจงเตรียมตัว ฝ่ายอาจารย์ทิสาปาโมกก็จัดแจงเตรียมตัว กล้าวมวย ประพฤติอย่างดาบท สวมประคำร่ายพระเวท ห่มเสวกพัตราภรณ์เจิมพระพักตร์ อัคระ พระสุรี พอได้เลิก ก็มาลงเรือ สองกษัตริย์ ก็มาส่งพระธิดา และอาจารย์ทิสาปาโมก ตายาย ก็เสด็จกลับ ไปด้วยความไม่สบายพระทัยนัก เรือใหญ่ แล่นมาในท้องทะเลลึก เสาวคนพระธิดา มีพระพักตร์เศร้าหมองไม่ผ่องใสเลย ยิ่งยามเย็น เห็นดวงอาทิตย์ตก ก็ยิ่งเศร้าหมองยิ่งขึ้น เมื่อครั้งก่อน ก็เคย ได้มากันสองพี่น้อง ชี้ชวนชมหมู่มัตสยาปลาน้อยใหญ่ แต่คราวนี้ มาแต่ผู้เดียวเอกา จะเหลียวหาหันหน้าไปหาใครก็ไม่มี ยิ่งดึกเข้าก็ยิ่งกำสวนสะอื้นให้ โอ้อกเอ๋ย ยามหนาวเมื่อคราวนั้น เคยเบียดกันบรรทม เมื่อลมเฉย นี่หนาวใจ ไม่มี ที่จะพลอด ใครจะกอด น้องเล่าลมว่าวเอ๋ย อย่าตัดพ้อน้องรักนี่หนักเลย น้องไม่เคยนอนหนาวให้เปล่าใจถึงผู้คน แก้กนิษฐ์ ในจิตเปลี่ยว เหมือนมาเดียว ดั่งจะพาน้ำตาไหล โอ้พระจันทร์ด้านฟ้าขึ้นมาใหญ่ น้องไม่ได้ชมจันทร์และวันนี้ น้อยหรือดาว วาววาม อารามแสง กระจ่างแจ้งแจ่มฟ้าทั่วราศี น้องอยากดู อยู่แต่ไม่มีใครชี้ โอ้พระพี่ พระพี่เอ๋ยช่าง ไม่อะไรน้อง ป่านชะนี้พี่จะนึกลำลึกเหมือน หรือมีเพี้ยนปีเปรมเกษมสอง พระเชษฐาน่าจะอยู่กับคู่ครอง แต่พระน้องจะอยู่ไหนก็ไม่รู้ แค้นพระพี่เมียเมียเสียแต่เด็ก แต่พระน้อง จะอยู่ไหนก็ไม่รู้ อีคนไรใครที่รักกับพี่กู จะได้ดู น้ำหน้าด่าให้ยับ